ทดสอบ UDI ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เรือตัวใหม่เป็นเรือไฟฟ้านะครับ วันนี้มา test นะฮะ speed ไม่มีตัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูมันแรงแค่ไหนนะฮะ แล้วไกลได้แค่ไหน มาลองกัน นี่ยังไม่สุดนะฮะ กลับก่อนแล้วกันมองไม่เห็น อ่า อ่า เมื่อกี้มีทีเด็ด เมื่อกี้มีทีเด็ด เดี๋ยวลองให้ดูใหม่เมื่อกี้มันเจอเจออาการหลุดคลื่นนะครับ แล้วมันจะมี alarm เตือนที่รีโมทนะ เดี๋ยวผมลองไปใหม่นะฮะ alarm มันจะดังที่รีโมทนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะหลุดคลื่นนะครับ มันจะหลุดคลื่น alarm มันจะดังนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกกรณีหนึ่งที่มันจะดังก็คือว่าแบตอ่อนนะครับ แบตจะหมดมันถึงจะดัง ตอนนี้ผมกำร้อยตลอดนะฮะ ก็ถือว่าขึ้นน้ำไวมากนะครับเป็นเรือท้องวีนะฮะ เลี้ยวจิกมากนะครับ ตัวนี้ แบตเดิม นะฮะ ไม่ได้โมอะไรเลยนะ แกะกล่องมาลองเลยนะครับ อ่า ใกล้ๆหน่อยแล้วกัน แบตเริ่มเหี่ยวๆหน่อยละ พอดีเมื่อกี้อัดมาหน่อยนึงแล้ว แบตก็เลยเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ไร้ปัญหาเรื่อง speed ตัดนะครับคลื่นกวนไม่มีนะฮะ alarm ใช้ได้ดีนะครับ วิ่งดีขึ้นน้ำดีด้วย อ่า ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำสังเกตดีๆ เดี๋ยวผมหันข้างให้ดูนะครับ จะมีน้ำพุ่งออกมานะครับ เพราะมันเป็นระบบระบายน้ำเออระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เห็นไหมข้างๆ อ่า โอเค อันนี้มาดูข้างในนะครับ หลังจากที่ลอง test เสร็จแล้วนะครับ เปิดก่อนอ่าสองชั้นนะฮะ ฝาสองนี่เป็นกันน้ำนะครับ ดูดิน้ำเข้าไหม อ้าวไม่มีนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับแบต ตัวนี้ อุ่นๆนะครับนิดๆนะครับไม่ถึงกับมากนะฮะนิดเดียวนะครับมอเตอร์ มอเตอร์ไม่ร้อนนะครับ ไม่อุ่นด้วยนะฮะ เนี่ยปกตินะครับกำขนาดนี้ผมบอกเลยว่ามือพองแน่นอนนี่ผมจับได้สบายเลยนะฮะ โอเค ช่วงท้ายเรือนี่นะครับนี่ตรงนี้เป็นเลี้ยว servo นะฮะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแข็งอย่างดีนะครับไม่เปราะนะฮะไม่ใช่ว่าแตกหักง่ายนะ turn fin นะครับก็เป็นพลาสติกนะครับจะมีตัวกดน้ำอย่างนี้ให้มาเป็นเหล็กนะฮะสองตัวนี่นะฮะผมบอกเลยตัวนี้เป็นเรือที่ขึ้นน้ำไวมากนะครับกดติดมือมากอ่าสำหรับรีโมทนะครับก็ถือว่าให้มาหน้าตาหล่อเหลาเอาการอยู่นะครับก็ตัวเลี้ยวนะฮะนี่ก็จะเป็นฟองน้ำกันลื่นอย่างดีนะครับ ปรับ sub trim ได้นะครับมี trim servo trim คันเร่งนะฮะแล้วก็ข้อดีตัวนี้นะครับจะมี alarm เตือนนะฮะเวลาเรือจะหลุดคลื่นเหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะ มันจะดังอย่างนี้ประมาณ อ่าประมาณนี้นะครับเรือจะหลุดคลื่นแล้วก็ถ้าแบตจะหมดมันจะดัง alarm เตือนอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ที่มันดังก็เพราะว่าผมไม่ได้เสียบแบตตัวเรือนะครับ ยังไม่ได้ใบสัญญาณ